สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมการเคาะฝาท้ายปาเจโร่นะครับปาเจโร่สปอร์ตตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโฉมตัวแรกเลยนะครับ ซึ่งลักษณะการชนคันนี้นะครับคันที่มาชนนี่ก็น่าจะสูงพอสมควรนะครับ น่าจะเป็นรถสูงเพราะว่าชนเข้าช่วงกลางๆฝาท้ายของปาเจโร่ซึ่งการชนหลังของปาเจโร่นี่ไม่มีความเสียหายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดกันดูนะครับ ตอนนี้กาบพลาสติกที่คาดฝาท้ายเนี่ยยังไม่ได้ถอดออกนะครับ ซึ่งความเสียหายอาจจะมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามารื้อไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าความเสียหายเนี่ยมันจะไปถึงไหนนะครับ โครงสร้างภายในจะเสียหายหรือไม่นะครับ เมื่อเราเปิดฝาท้ายออกมานะครับ นี่สังเกตด้านบนนะครับ มันก็จะมีเป็นพลาสติกครอบอ่าเป็นช่องเล็กๆอยู่นะครับ เราก็เขี่ยออกมาได้เลยนะครับ มันไม่ได้แข็งอะไรนะครับ ซึ่งช่องนี้เป็นช่องปลดล็อกกรณีฉุกเฉินนะครับ ถึงแม้ว่ารถเนี่ยจะมีประตูถึงสี่ประตูแล้วก็ตามนะครับ แต่ด้วยการคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ วิศวกรเขาก็จะไม่ค่อยลืมเรื่องพวกนี้นะครับ เขาก็จะสามารถทำให้เปิดจากด้านในได้ด้วยนะครับ ฝาท้ายแทบจะทุกยี่ห้อนะครับ สามารถเปิดจากด้านในได้ ถึงแม้จะมีประตูถึงสี่ประตูแล้วก็ตามนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไขควงเนี่ยกดลงไปที่ล็อกนะครับอลองที่นิ้วชี้เนี่ยนะครับ ผมจะใช้ไขควงกดลงไปที่ล็อกให้มันล็อกนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วกดด้านในนะครับ นี่กดด้านในสังเกตที่ปลายลูกศรล็อกมันก็จะดีดออกมานะครับอ่าอย่างนี้ก็คือฝาท้ายสามารถเปิดออกจากด้านในได้เลยนะครับ ซึ่งโดยส่วนมากวิศวกรเขาจะคำนึง ถึงความปลอดภัยเป็นหลักเลยนะครับ แล้วเราก็มารื้อภายในกันนะครับ นี่พลาสติกที่หุ้มภายในพลาสติกที่บุภายในเนี่ยก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ มันไม่มีน็อตยึดนะครับอ่า พลาสติกตัวนี้นะครับ มันจะยึดด้วยกิ๊บนะครับอ่าเป็นกิ๊บล็อก อันนี้ก็ภายในนะครับ ภายในซึ่งก็เป็นโครงสร้างของฝาท้ายนะครับของปาเจโร่ ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ นี่ภายในเมื่อเราถอดออกมาก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ แล้วก็พลาสติกแผ่นใหญ่เมื่อกี้เวลาเราดึงนะครับ เราก็ดึงออกมาตอนเราดึงนะเราจับให้ตรงตำแหน่งที่กิ๊บมันล็อกอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวมันแตกนะครับ ถ้าเราจับตรงตำแหน่งที่กิ๊บมันล็อก แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ากิ๊บพวกนี้จะหักนะครับ เพราะว่ากิ๊บพวกนี้นี่ถูกออกแบบมาให้ถอดได้นะครับ แล้วก็โครงสร้างภายในของฝาท้าย ก็ค่อนข้างจะเคาะง่ายนะครับ เพราะว่ามันมีช่องมีรูให้เราสามารถที่จะล้วงมือเข้าไปได้นะครับ แล้วก็เรามาถอดกาบพลาสติกตัวนอกกันนะครับ นี่กาบตัวนี้เราขันน็อตจากภายในสองตัวนะครับ ที่เหลือเราก็ดึงออกมาได้เลย เพราะว่ามันใช้กิ๊บนะครับ แล้วก็มาดูความเสียหายกันนะครับ นี่ความเสียหายก็ยุบเข้าไปพอสมควรนะครับ นี่ลักษณะการยุบก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ลักษณะการยุบแบบนี้การชนแบบนี้ก็คือเหล็กมันไม่ยืดนะครับ ดูจากแผลนะครับ ลองสังเกตดูการชนแบบนี้นี่ ก็ไม่ถือว่ายากนะครับ เพราะว่าเหล็กมันไม่ยืดสำคัญเลยนะครับ การเคาะ แผลต่างๆนี่ถ้าเหล็กไม่ยืดนี่มันจะเคาะง่ายนะครับ แล้วก็โครงสร้างฝาท้ายนะครับ โครงสร้างฝาท้ายบานนี้นี่ก็ความเสียหายไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เคาะไม่ยากนะครับ ถ้าโครงสร้างหลักก็ไม่เสียแบบนี้นะครับ ก็ใช้ไม้นะครับ นี่เป็นไม้หน้าสามตัดท่อนแล้วก็ เคาะด้วยค้อนตัวใหญ่นะครับ เคาะด้วยค้อนปอนตัวใหญ่ แล้วก็ค่อยๆทุบไล่ออกมาแบบนี้นะครับ การเคาะด้วยไม้ดันด้วยไม้ตีด้วยไม้แบบนี้นะครับ ก็คือทำให้เหล็กเนี่ยมันไม่ยืดนะครับ เหล็กไม่ช้ำด้วยนะครับ นี่เราจะขึ้นรูปโครงสร้างก่อนนะครับ การเคาะไม่ว่าจะเคาะแผลชนิดไหนเคาะงานอย่างไรนะครับ เราจะต้องจัดทรงให้ได้ก่อนนะครับ ก็คือรูปทรงของเดิมของเขาเนี่ยอยู่อย่างไรนะครับ เราก็จัดทรงให้มันอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ค่อยเคาะเก็บทีหลังนะครับ อย่าเคาะเก็บไปด้วยจัดทรงไปด้วย อย่างนี้นี่ก็จะทำงานซ้ำซ้อนแล้วก็กลายเป็นงานยากนะครับ งานก็จะเสร็จช้านะครับ ก็คือหลักๆเลยในการงานเคาะนะครับ เราจะต้องจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ จัดทรงให้อยู่ในตำแหน่งเดิม ให้ทรงมันอยู่เหมือนเดิม แล้วก็ค่อยเก็บไล่นะครับ งานก็จะเร็วแล้วก็งานก็จะออกมาสวยนะครับ ตอนนี้นี่ผมก็จัดทรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาท้าย แล้วก็ผมเริ่มเคาะเก็บสันเหลี่ยมต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นมาใหม่นอกเหนือจากสันเหลี่ยมของเดิมนะครับ ก็เมื่อเราเคาะสันเหลี่ยมต่างๆได้นะครับ เก็บให้หมด เราก็จะมาเคาะเก็บเรียบกันเลยนะครับ คราวนี้ก็จะเริ่มเคาะไล่ไปเรื่อย เคาะไล่ไปเรื่อยนะครับ นี่ ก็จะเคาะเก็บไปเรื่อยนะครับ สำหรับงานเคาะตัวถังนี่ก็ต้องเป็นช่างต้องใจเย็นๆนะครับ ไม่ใช่คิดแต่จะเคาะให้มันขึ้นมาอย่างเดียว เคาะให้มันได้อย่างเดียวนะครับ ซึ่งการเคาะเนี่ยมันจะต้องเคาะแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่า การเคาะก็จะต้องมีการวางแผนนะครับ เคาะอย่างไรไม่ให้เหล็กมันยืดนะครับ เคาะอย่างไรไม่ต้องให้มีการไล่บวมในชิ้นงานนะครับ ซึ่งส่วนนี้นี่เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องท้าทายของช่างเคาะ ผมมองว่าแทบจะทุกคนนะครับการเคาะอย่างไรไม่ให้เหล็กมันบวมไม่ให้เหล็กมันยืดนะครับ เพราะว่าเมื่อเหล็กมันยืดเนี่ยเราก็จะต้องมาไล่บวมอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นแผลที่เกิดอุบัติเหตุมาแล้วก็แผลเนี่ยเหล็กยืดมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จำเป็นต้องไล่บวมก็ต้องไล่นะครับ อันนี้แต่ถ้าในกรณีที่เราป้องกันได้นะครับ ในกรณีที่เราป้องกันได้เคาะอย่างไรไม่ให้เหล็กบวมนี่ก็เป็นเรื่องท้าทายของช่างเคาะแทบจะทุกคนเลยนะครับก็ส่วนหนึ่งการเคาะลองสังเกตดูนะครับ ผมก็จะเคาะไม่ค่อยแรงนะครับ แล้วค้อนที่ผมเคาะนี่ก็ทำขึ้นมาเอง เป็นค้อนที่มีน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบาแล้วก็หน้ากว้างนะครับ ลองสังเกตดูนะครับนี่ ตอนนี้ก็เก็บงานแล้วนะครับ เก็บงานก็เก็บ เล็กเก็บน้อย เก็บให้มันสวยงาม เก็บให้มันเรียบแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นงานเก็บเรียบแล้ว แล้วก็ ประมาณนะครับ ประมาณสองชั่วโมง ฝาท้ายชิ้นนี้นะครับ ประมาณสองชั่วโมง ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ถ่ายให้ดูทั้งหน้าตรงนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยเป็นช่างนะครับ เป็นช่างแล้วก็มาดูอาจจะดูหน้าตรงไม่ถนัดดูหน้าตรงไม่ชัดก็อยากจะดูด้านข้างนะครับ ว่าเอองานเรียบร้อยดีไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นช่างเนี่ยเขาก็จะดูด้านข้าง ดูในมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ มันก็จะเห็นชัดเจนว่างานเคาะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราก็มาลองกาบพลาสติกนะครับ นี่กาบพลาสติกชายล่างขวาท้ายตัวนอกนะครับ เราก็จะต้องมาลองนะครับ เพราะว่า เผื่อนะครับ เราอาจจะเห็นด้วยตาว่ามันเรียบร้อยดีนะครับ แต่ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้นะครับว่ามันแนบสนิทดีหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นของแท้นะครับ เป็นของแท้จากโรงงานเลยพ่นสีสวยเรียบร้อยเลยนะครับพ่นสีมาจากโรงงานเลย สีสวยเลยนะครับ นี่ที่สำคัญเลยนะครับ จะต้องลองให้มันแนบสนิทกันแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราใส่กาบพลาสติกตัวนี้ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นว่าตรงไหนนะครับ ตรงไหนมันเรียบสนิทหรือไม่นะครับ มันแนบสนิทหรือไม่ หรือไม่แนบก็จะได้แก้ไขนะครับ เพราะฉะนั้นทุกชิ้นเนี่ยผมจะต้องลองก่อนส่งงานสีนะครับ อย่างอันนี้นี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแนบสนิทดีนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็ทำไว้นะครับเผื่อเพื่อนๆเผื่อน้องๆรุ่นหลังนะครับอ่าได้ดูหรือท่านอื่นได้ดูเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็ทำคลิปไว้ให้ดูกันเป็นตัวอย่างคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกัน แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปดีๆความรู้ดีๆจากเด็กอูนะครับผมคลิปนี้ขอบคุณครับ